สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวรถ Ford Escape กันนะครับ เนี่ย Ford Escape ทุกคนดูป้ายทะเบียนนะ คือทุกคนดูเลขทะเบียน เนี่ยถ้าเกิดมันรวมกันได้เก้าแสดงว่าเป็นเลขที่ดีที่สุดสี่บวกศูนย์ได้สี่ สองบวกเนี่ย สองบวกสาม ได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้าเนี่ย แต่ นี่คือ off check ภายไม่ใช่ option ภายนอกนะครับ option ภายนอก เออว่าเปิดไม่ได้ลืม นี่ครับล้อมแบบจางไทย
ยังมาเช็ดเด้อลูกหลานงานเกียนเด้อ งามบ่
งาม งาม แล้วก็นี่ครับทุกคน ทุกคนมันจะมี อันนี้ door ก็คือเปิด เปิด เปิดท้ายหลัง glass ก็คือเปิดตรงนี้นะทุกคนเนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นไฟตาไฟไม่ใช่ไฟตาท้าย นี่ มีนี่ด้วย อังกฤษ นี่ ขี้นก นี่คือที่ ที่ทะที่จะท้าวางขึ้น ตัวรถนะครับ นี่คือพวงมาลัยภายใน นี่ครับ เครื่อง วี หก นะครับ อันตัวเนี้ย เครื่อง วี หก เครื่อง สามพัน เป็นเครื่องที่แรงที่สุดในบรรดาที่ผมเคยขับมาแล้ว เปล่านะผมพ่อผมขับ แต่ผมพูดว่าขับเฉยๆ นะครับ ที่ผมจะส่องให้ดูทำไมวะเนี่ย นี่ครับหน้าตาภาย หน้า นี่ครับ ล้อแม็กนะทุกคน นี่ที่เติม แต่ผมอยากรู้อ่ะ
บ่มีหอใหญ่ค่ะมันต้องหอหน่อย
ผมอยากรู้เขาเติมน้ำมันยังไง นี่ทุกคน นี่ทุกคนนี่สามารถ เปิดได้นะทุกคน แต่ระวังงับหน่อย ระวังมันงับเป็นฉลามนะทุกคน ระวังนะ ระวังมันงับเป็นฉลาม เป็นแม็กแต่งนะทุกคนเนี่ยแม็กแต่ง ยาง ยางนะทุกคน ยาง ยาง ยางนี่คน ยางแน่นๆ โชคหนาหนา ดูข้างหน้า ว้าวเพาสวยไม่ใช่ละ ว้าวสวยไม่ใช่ละ นี่ล้อนะคนเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่ละอันนั้นมันรถคันล้อเนี่ยล้อ แม็กแต่งสวยๆ อันนี้ก็เป็นยาง นะทุกคนยางมิชลินเบอร์ห้าล้านบวกเจ็ดล้านสมการสองไพอายกกำลังสามห้าบวกเจ็ดเก้าเก้า ฮะ อันนี้อะไรนี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรนี่ ก็นึกว่าสายพาน นึกว่าสายพาน ไม่รู้ว่าสายพาน automatic รถอะ นี่คุณ นี่ทุกคนภายในรถ ดูสปอร์ตมาก สปอร์ตหรูหราหมาเห่า เก่าแก่แหล่ลิง ปิงแป๊กแรกแปะอะไรใช่ไม่รู้ This is all new Ford Escape.
งามเนาะ
All new Ford Escape Ford Escape ปีสองพันสามนะทุกคน คันนี้เป็น Ford Escape ปีสองพันสาม นี่ครีนก บ๊ายบายครับ